จริงๆอ่ะไอพวกออปชั่นนะครับสำหรับคนที่เล่น Accord อ่ะผมมั่นใจว่าเขารู้กันอยู่แล้วแหละ สิ่งสำคัญเลยสำหรับรถมือสองก็คือคุณภาพของตัวรถ ผมอาศัยความซื่อสัตย์นะอาศัยความจริงใจ รายงานสภาพตามจริงให้ท่านทราบนะ เวลาท่านมาดูรถก็รถมันก็จะตรงปก ท่านก็จะสามารถจบได้เลยนะครับ โอเค ถ้าท่านจะซื้อ Accord Hybrid สักคันเนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับมา คันนี้เป็น Accord ตัว Hybrid นะครับ เป็นตัวรองท็อปปี 2021 นะครับ เลขไมล์แค่ 77,000 โล ในราคา 919,000 บาท เดี๋ยวผมจะวัดสีให้ท่านดูเลยครับ ว่ารถมันได้เดิมดีไหมนะ ผมทำคลิปวัดสีคันด้านหลังไปแล้วนะครับ ได้เดิมทั้งคันเลย มาดูคันนี้ครับ นี่ 200 ฝาเดิมแน่ๆครับ ถ้ามาอย่างเงี้ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะดูน็อตอีกทีนะครับ น็อตฝากระโปรงนะ214 เดิมดีครับ อ่ะ247 211 หลังคานี่จะเป็นชิ้นส่วนที่เดิมที่สุดนะครับ อ่ะ345 โอเค มีทำมาหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยดูว่ามันทำคารถหรือว่ามันแกะไปทำนะครับ มา 360 กว่านะทำมาหน่อยเดียว นิดเดียวครับ เพราะว่าค่าที่วัดเนี่ยมันเป็นไมครอนนะครับ ไม่ถึงมิลครับ 1,000 ไมครอนก็เท่ากับ 1 มิลนะโอเค ล้อไม่มีรอยอะไรนะ เดี๋ยวดูทั้ง 4 ล้อเลยครับ มา 200 นะครับ ได้เดิมนะ หน้าหลังเดิมก็โอเคแล้ว โอเค 215ไหมครับ หลังคาจะเป็นชิ้นส่วนที่เดิมที่สุดนะ 200 อันนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ 260 กว่า โอเค ได้เดิมครับ ค่ามันจะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ 207อ่ะ ได้เดิม โอเค ได้เดิมหมดครับ มีตรงประตูหลังตรงนั้น เดี๋ยวค่อยไปดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนะหน้าเนอร์อะไรนี่สวยนะ นี่มีกล้องด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้มีรอยแตกนิดเดียวนะครับนะในวิดีโอเป็นยังไงท่านมาดูรถจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงปกแน่นอนผมอาศัยว่าความซื่อสัตย์นะครับมา เป็นการทำคารถนะครับนะอันนี้น็อตไม่มีรอยเห็นไหมครับมันไม่มีรอยนะครับทำคารถแปลว่าแผลนิดเดียวถ้าทำคารถนะครับ บางทีอ่ะนะครับผมจะบอกว่า ต่อให้มันมีการแกะไปทำอ่ะ มันเป็นการเคลมประกันอ่ะ ประกันมันชอบแกะฝาไปทำบางทีสะเก็ดหินโดนกระโปรงอย่างเงี้ยครับนะ มันก็ชอบแกะไปทำมันจะทำให้รถไอ้นี่ไง รถเสียราคานะครับอ่ะมาดูคันนี้ครับนี่ท่านได้ฝาเดิมนะครับ โอเคคันนี้เดิมสวยเกรด A แน่นอนครับนะโอเคเนี่ยฝาเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะนะครับ ถ้าเกิดว่าฝาไม่เดิมอ่ะน็อตมันจะมีการแกะการเปลี่ยนฝานะครับ อันนี้ได้เดิมท่านสังเกต sealer อะไรพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ยนะเดี๋ยวก็เข้าประเด็น <laughs> อะไหล่แท้ถอดอีกนะถ้า sealer โรงงานเนี่ยมันจะสวยเนียนเนี้ยบเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูว่าตรงเนี้ย ไม่มีถอดครับไอซิลเลอร์อะไรเนี่ยไม่ต้องดูเลยไม่จำเป็นเลยครับนะ ก็คือรถมันได้เดิมอยู่แล้วครับ ท่านดูเนี่ยตรงนี้ต้องบางนะครับเนี่ยสำคัญเลย เห็นไหมครับเนี่ย161นี่บางนะครับ เครื่องติดแล้วมาดู อ้าวดับไปอีกแล้ว มันไม่มีปัญหาอะไรครับเลขไมล์แค่ 70,000 นะครับในราคา 919,000 บาท เดี๋ยวไปดูภายในครับเดี๋ยวปิดฝาก่อน มีซันรูฟนะครับตัวนี้มีซันรูฟด้วย คันนี้ ได้เบาะดำครับผม มาเลขไมล์ 77,000 โอ้คันนี้ได้หอมดีครับกลิ่นดีนะนี่สลูปนะเขาเปิดไว้แล้วนะครับนี่ท่านสามารถปิดอย่างนี้ได้ด้วย นะจริงๆอ่ะไอพวกออปชั่นนะครับสำหรับคนที่เล่น Accord อ่ะผมมั่นใจว่าเขารู้กันอยู่แล้วแหละ หลักๆที่ผมมาถ่ายให้ท่านดูนะครับมันจะเป็นการรายงานสภาพนะครับ สิ่งสำคัญเลยสำหรับรถมือสองก็คือคุณภาพของตัวรถผมอาศัยความซื่อสัตย์นะอาศัยความจริงใจรายงานสภาพตามจริงให้ท่านทราบนะเวลาท่านมาดูรถก็รถมันก็จะตรงปก ท่านก็จะสามารถจบได้เลยนะครับมา นี่เห็นไหมครับแก้มไม่มีถอดนะครับเนี่ยมันได้เดิมเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูแล้วครับ ตรงนี้ผมว่าทำคารถแน่นอนครับเนี่ย เป็นการทำคารถนะครับผมให้ดูน็อตตรงนี้นะครับเนี่ย มันไม่มีรอยประแจอะไรมากัดนะครับโอเคใช้ได้ไม่มีถอด ล้อ4ล้อก็ไม่มีรอยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวดูปียางให้ครับว่าได้ยางปีอะไร ผมว่ายาง Accord เนี่ยน่าจะแพงอยู่ถ้าได้ยางปีใหม่ๆไปเนี่ยผมว่าท่านจะได้คุ้มหน่อยนะครับ ยางปี24โอเคผมถือว่าใหม่นะครับยางปีเดียว ในราคา 919,000 บาทท่านได้ยางปี24นะครับ ผมว่า4เส้นเลยแหละเพราะเขาเปลี่ยนทีเขาก็ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ ปี24ครับ ข้างหลังไม่มีแผลอะไรเลยนะครับ รถได้เดิมดีครับสวยมาก ภายในก็สวยสะอาดปี24ครับนะล้อแม็กอะไรไม่มีรอยเลยนะครับ โอเคล้อไม่มีรอย สวยใช้ได้ ยางปี24ครับ โอเคจบนะสำหรับรถคันนี้นะครับมาดูน็อตว่าได้เดิมจริงไหมนะครับ ค่าสีบางน็อตก็ต้องไม่มีแกะไม่มีขันนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยไม่มีแกะไม่มีขันเลยนะครับ ได้เดิมจริงครับผมบอกแล้ว นะถ้ารถได้เดิมนะครับตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องดึงมาดูเลยถ้าเกิดว่าผมดึงมาก็ดึงได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคนมาถ่ายรถ10คนเนี่ยดึงกัน10คนรถช้ำหมด นะครับ เอาไว้ท่านมาดูวันจริงแล้วท่านมาดึงดูได้เลยครับยังไงก็มีเม็ดอาร์คนะครับ หลักๆเราดูโครงสร้างดูสีนะครับน็อตไม่มีการแกะการขันยังไงก็เดิมครับ โอเคนะ ยาวหน่อยแต่ผมภูมิใจนำเสนอครับสำหรับคันนี้ รถจอดเพชรเกษม 77 นะครับ คันนี้ได้กล้อง 360 นะครับนี่ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ